ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ วิทยาศาสตร์ทำให้ค้นพบสิ่งที่น่าเหลือเชื่อและน่าตื่นเต้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือการควบคุมจิตใจของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีแต่ในนิยายวิทยาศาสตร์ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องของเชื้อราที่มีชื่อว่า Cordyceps ซึ่งเป็นเชื้อราที่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมดในป่าฝนเขตร้อน และทำให้มดกลายเป็นซอมบี้ แต่ยังมีปรสิตประเภทโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของสัตว์ และมันยังสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ได้อีกด้วย
และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
หมาป่าสีเทา สัตว์ประจำถิ่นของภูมิภาคอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอุทยานเยลโลสโตนของสหรัฐ หมาป่าสีเทาเริ่มมีการติดเชื้อปรสิต Toxoplasma gondii ซึ่งเป็นปรสิตเซลล์เดียวที่เหนี่ยวรั้งและฝังตัวใน host ทำให้กลายเป็นหุ่นเชิด ที่กระตุ้นให้ host มีพฤติกรรมก้าวร้าว และกล้าเสี่ยงอันตรายมากขึ้นกว่าเดิม จากผลการศึกษาโดยโครงการอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนและมหาวิทยาลัยมอนแทนา ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Communication Biology โดยนักวิจัยได้กล่าวว่าเชื้อปรสิตชนิดนี้พบได้บ่อยในสัตว์ประเภทแมวรวมทั้งสัตว์ชนิดอื่นๆ ส่งผลให้หมาป่าสีเทาที่ติดเชื้อมีความดุร้ายมากขึ้น จนมีโอกาสต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จ หรือไม่ก็ทิ้งฝูงเดิมเพื่อไปสร้างฝูงใหม่ของตนเอง โดยมีการตรวจสอบตัวอย่างเลือดของหมาป่าสีเทากว่า 200 ตัว ในเขตอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ซึ่งทำให้พบหลักฐานยืนยันเพิ่มเติมว่าเชื้อปรสิตทาสแมว สามารถกระตุ้นพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง รวมทั้งความกล้าได้กล้าเสียในตัวคนและสัตว์ที่ติดเชื้อ โดยเชื้อปรสิตชนิดนี้จะผ่านเข้ามาที่หนูก่อน แล้วจากนั้นมันจะเข้าควบคุมสมองของหนูทำให้หนูดูเหมือนไม่กลัวแมว เลยถูกแมวจับกินได้ง่ายๆ แต่ความจริงแล้วปรสิตชนิดนี้จะทำให้หนูกลัวแสงน้อยลง และออกมาที่โล่งแจ้งมากขึ้น จนทำให้ถูกแมวจับกินได้ง่าย แต่ในกรณีของหมาป่าสีเทาในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ทีมผู้วิจัยคาดการณ์ว่ามันติดเชื้อปรสิต Toxoplasma gondii มาจากการกินมูลของเสือคูก้าที่อยู่ในถิ่นอาศัยใกล้เคียง ซึ่งนอกจากจะทำให้ฝูงหมาป่าสีเทาทะเลาะเบาะแว้งและทำร้ายกันเองจนบาดเจ็บล้มตายมากขึ้นแล้ว หมาป่าตัวเมียที่ติดเชื้อและตั้งท้องยังมีโอกาสเสี่ยงแท้งลูกมากขึ้นอีกด้วย และจ่าฝูงที่ติดเชื้อยังมีพฤติกรรมใจกล้าบ้าบิ่นจนนำพาฝูงไปเผชิญกับอันตรายได้มากขึ้น เช่นบุกเข้าไปในถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือคูก้าที่มีโอกาสทำให้พวกมันถูกฆ่า ยังมีการติดเชื้อไปยังไฮยีน่าที่จะทำให้มีพฤติกรรมชอบทะเลาะวิวาทต่อสู้กับสิงโตแอฟริกันอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยพบว่าลิงชิมแปนซีจะไม่หวาดกลัวเสือดาวที่เป็นผู้ล่าตามธรรมชาติ หากลิงตัวนั้นได้ติดเชื้อปรสิตชนิดนี้ พฤติกรรมใจกล้าบ้าบิ่นที่เกิดขึ้นจากปรสิตควบคุมจิตใจนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้วงจรชีวิตของปรสิตนั้นสมบูรณ์ โดยสัตว์ที่ติดเชื้อจะตายลงเพราะพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง และเปิดโอกาสให้เชื้อเข้าไปเจริญเติบโตในร่างกายของสัตว์ผู้ล่าต่อไป และปรสิตชนิดนี้ยังสามารถเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ทางปศุสัตว์ เช่นหมูวัวและแกะแต่ที่แพร่เข้ามามากที่สุดก็คือแมว สัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ตัวกับมนุษย์ ซึ่งก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีประชากรโลก1 ใน 3 ที่ติดเชื้อโปรโตซัวชนิดนี้จากแมวหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ซึ่งในภาวะปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายจะควบคุมไม่ให้ปรสิตส่งผลเสียต่อสุขภาพ แต่งานวิจัยใหม่ๆหลายชิ้นบ่งชี้ว่าการติดเชื้อเรื้อรังของคนและสัตว์อาจส่งผลทางด้านจิตใจและประสาทที่นำไปสู่การเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ให้ก้าวร้าวและกล้าเสี่ยงมากขึ้น ซึ่งมักจะมีอาการอิจฉาริษยาหรือขี้หึง ไม่ค่อยไว้วางใจคนอื่น ไม่ค่อยเคารพกฎเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็ชอบทำอะไรเสี่ยงๆมากขึ้น รวมไปถึงอิทธิพลต่อความคิดเห็นทางการเมือง คนที่ได้รับเชื้อนี้เข้าไป มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวพันกับอุบัติเหตุทางรถยนต์มากกว่าคนทั่วไปปกติถึง3เท่า และคนที่ติดเชื้อนี้มีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งที่น่าตื่นตระหนกก็คือปรสิตชนิดนี้มีอัตราการติดเชื้อที่สูงมาก โดยในแต่ละประเทศจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินและภูมิอากาศ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เชื่อว่าปรสิต Toxoplasma gondii พบในตัวมนุษย์มากถึงราว 30% กันเลยทีเดียว นั่นแปลว่ามีมนุษย์ราว 2,000 ล้านคนที่มีปรสิตชนิดนี้อยู่ในสมอง แต่ยังมีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับหมาป่าสีเทาในช่วงระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมา นั่นคือปรากฏการณ์น้ำตกห่วงโซ่อาหารในพื้นที่หลายแห่งที่แตกต่างกันอย่างมาก น้ำตกห่วงโซ่อาหารหรือ trophic cascade คือกระบวนการนิเวศวิทยาที่ส่งผลกระทบตั้งแต่บนสุดลงมาสู่ด้านล่างสุด ตัวอย่างกรณีที่ดีที่สุดเกิดขึ้นในอุทยานเยลโลสโตนอีกเช่นกัน เมื่อจำนวนประชากรหมาป่าได้ฟื้นฟูกลับสู่ป่าอีกครั้งในปีค.ศ. 1995 เราทุกคนต่างรู้ดีว่าหมาป่าฆ่าสัตว์หลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในป่า แต่บางครั้งเราอาจไม่ตระหนักรู้ว่าพวกมันก็ให้ชีวิตแก่สัตว์ชนิดอื่นมากมายเช่นกัน ก่อนที่นักอนุรักษ์จะคืนหมาป่ากลับสู่เยลโลสโตน พวกมันได้ถูกมนุษย์ล่าจนหายสาบสูญไปจากพื้นที่เป็นเวลายาวนานถึง 70 ปี กวางซึ่งปราศจากนักล่าได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นทวีคูณในเขตอุทยานเยลโลสโตน และไม่ว่ามนุษย์จะพยายามหาทางควบคุมจำนวนประชากรกวางอย่างไร แต่ฝูงกวางก็ยังสามารถลดจำนวนปริมาณพืชพันธุ์ป่าไม้จนแทบไม่เหลืออะไรอีกเลย เพราะพวกมันแทะเล็มกัดกินป่าไปจนเกือบหมดแต่ทันทีที่ฝูงหมาป่ากลับคืนเข้ามามีบทบาทในธรรมชาติ แม้ว่าพวกมันจะมีจำนวนไม่มากเท่าเดิม แต่พวกมันก็เริ่มส่งผลกระทบอย่างน่าอัศจรรย์ แน่นอนว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้น คือหมาป่าเริ่มออกล่ากวาง แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นสำคัญที่สุดคือพวกมันเปลี่ยนพฤติกรรมของกวาง ฝูงกวางเริ่มหลีกเลี่ยงพื้นที่บางแห่งในวนอุทยาน และอยู่เฉพาะในเขตพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่ฝูงกวางจะไม่โดนหมาป่าไล่ต้อนจนจนมุมได้ง่าย ทำให้ป่าไม้บริเวณหุบเขาและโตกเขา พื้นที่เหล่านี้เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาทันที บางแห่งมีต้นไม้สูงใหญ่เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าในเวลาเพียง 6 ปี ตามเขตหุบเขาที่เคยเป็นพื้นที่โล่งเตียน ได้ฟื้นฟูคืนชีพเป็นป่าอีกครั้ง ป่าที่เต็มไปด้วยต้นแอสเปนและคอตตอนวูดที่เติบโตงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อป่าเริ่มฟื้นคืนชีพ พวกนกก็เริ่มเข้ามาอยู่อาศัย เสียงนกร้องและนกอพยพเพิ่มขึ้นมากมาย เมื่อมีต้นไม้จำนวนบีเวอร์ก็เพิ่มขึ้น เพราะมันชอบกัดแทะต้นไม้ บีเวอร์เป็นเหมือนวิศวกรผู้สร้างระบบนิเวศ มันสร้างสรรค์ที่ทางให้กับสิ่งมีชีวิตอื่น เขื่อนที่สร้างจากต้นไม้กลายเป็นแหล่งที่พักอาศัย และที่หากินของตัวนาก มัสแลตเป็ดปลา สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นอกจากกวางหมาป่ายังฆ่าไคโยตี้ที่เป็นสัตว์นักล่าตัวฉกาจของกระต่ายและหนู ส่งผลให้จำนวนกระต่ายและหนูเพิ่มขึ้น เมื่อมีหนูและกระต่าย เหยี่ยวนักล่า วีเซล หมาจิ้งจอกและแบดเจอร์ก็มีจำนวนมากขึ้น อีกาและอินทรีหัวขาวต่างก็มากินซากสัตว์ที่หมาป่าเหลือทิ้งเอาไว้ จำนวนประชากรหมีเพิ่มขึ้น พวกมันได้กินซากที่หมาป่าเหลือเอาไว้เช่นกัน รวมถึงผลเบอร์รี่จำนวนมากที่ขึ้นจากพุ่มไม้ที่ฟื้นตัวขึ้นมา และหมีก็ยังมีบทบาทเช่นเดียวกับหมาป่าด้วยการทำหน้าที่ฆ่าลูกกวางจำนวนหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในน้ำตกห่วงโซ่อาหารคือหมาป่าได้เปลี่ยนพฤติกรรมของแม่น้ำทิศทางและกระแสน้ำจากที่เคยไหลบ่ากระจัดกระจายมันเริ่มคดเคี้ยวน้อยลงกัดเซาะน้อยลงลำน้ำแคบลงเกิดวังน้ำและช่วงแก่งน้ำมากขึ้นทั้งหมดทั้งปวงล้วนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแม่น้ำปรับเปลี่ยนเพื่อตอบสนองการกลับมาของหมาป่าเพราะป่าฟื้นฟูขึ้นมายึดริมฝั่งแม่น้ำริมฝั่งแม่น้ำจึงไม่ทลายลงบ่อยเหมือนเดิมลำน้ำเริ่มไหลตามร่องคงตัวมากขึ้นผนวกกับการที่ฝูงกวางถูกไล่ออกไปจากบางพื้นที่ดงพืชและต้นไม้ริมแม่น้ำเริ่มฟื้นตัวขึ้นหน้าดินถูกกัดเซาะน้อยลงเพราะมีพืชคอยยึดเหนี่ยวเอาไว้ด้วยเหตุนี้หมาป่าที่มีจำนวนน้อยนิดจึงไม่เพียงแต่แปรเปลี่ยนระบบนิเวศในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนแต่ยังรวมไปถึงลักษณะทางกายภาพของภูมิประเทศนี้ด้วยเช่นกัน ใครที่กำลังมองหาซื้อรถไว้ใช้ รถมือสองราคาถูกออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทสยามอินเตอร์การประมูล คลิกที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ